Vlogแวะwhere วันนี้พามากันที่สวนรถไฟค่ะ นี่ <laughs>
ทานตะวันนี้จะอยู่ที่สวนรถไฟนะคะ เพื่อนๆสามารถเดินทางโดย MRT จตุจักรหรือ BTS หมอชิตได้เลยนะคะ สวนทานตะวันจะอยู่ตรงด้านหลังสวนจตุจักรเลยนะคะ ถ้าใครมาทาง MRT ก็เดินทะลุสวนจตุจักรมา แล้วก็เดินเข้าไปในสวนรถไฟนิดเดียวค่ะ ก็ถึงแล้ว ถ้าสำหรับใครที่มีรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ขับมาจอดที่สวนรถไฟได้เลย ถ้าใครอยากได้ feel ขี่จักรยานนะคะ ก็สามารถเช่าจักรยานด้านหน้าสวนรถไฟได้จะอยู่อีกทางหนึ่ง ก็เช่าจักรยานเสร็จแล้วก็ขี่จักรยานเข้ามา มันก็จะมีที่ให้แวะหลายที่อยู่เหมือนกันค่ะ ถ้าเดินมาทะลุมาแบบแบบนะคะ ก็จะได้ feel แบบค่อยๆเดินไปนะคะ แต่ว่าก็ไม่ไกลสามารถเดินได้ เดินเข้ามาทะลุเข้ามานิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ อันนี้แบมมาตอนสี่โมงนะคะ แดดก็จะค่อนข้างแรงนิดนึง แต่คนยังไม่ค่อยเยอะมาก แต่ถ้ามาห้าโมงคนจะแบบเยอะมหาศาลมากค่ะ แนะนำให้มาตอนเช้านะคะ ประมาณแปดโมง เจ็ดโมง แปดโมงประมาณนี้ค่ะ แสงน่าจะกำลังสวยแล้วก็ยังไม่ร้อนมากค่ะ
พามากันที่สวนรถไฟนะคะ จะพามาชมดอกทานตะวัน ที่คนน่าจะเยอะกว่าดอกทานตะวัน ตามมากันเลยค่ะ
นี่น้องแบมอยู่กับเถียงนา
นี้พามาหาดอกทานตะวัน วันนี้สิ้นปีแล้วนะคะ เดี๋ยวปีหน้าเข้าปีสองพันยี่สิบห้า
โดดโดด
โดดเหรอ
เออตรงนี้ค่อยเย็นหน่อย เอออันนี้สวย โน่
อันนี้ถ่ายวิดีโอเหรอ
อืม เดินเข้ามาแล้ว
จริงๆต้องมาตอนเช้าหน่อย
นี่ดอกนี้สวย นี่ ถ่ายวิดีโออยู่ฮะ
กินได้ไหม
เฮ้ยขอห้ามจับ
ใช่เหรอ
<laughs>
ดีค่ะ ปีนี้ ปีสองศูนย์สองสี่ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาสองศูนย์สองสี่แล้ว พรุ่งนี้ก็จะเป็นปีใหม่แล้วนะคะ
ใช่
มีอะไรที่อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำบ้างไหมคะ คุณปณิต
อยากเปลี่ยนโต๊ะทีวีครับ
แล้วยังไง
ก็ก็ยังไม่ได้ทำไงครับ
อ๋อ ยังไม่ได้ทำ
เออ
แล้วมีอะไรที่แผนไว้ว่าจะทำแล้วได้ทำบ้างแล้ว
ไม่มีนะ ก็ปล่อยไหลเรื่อย
มีมีมีแต่งงานไหม มีแต่งงานไหม
ๆ มีคิดไว้อยู่ครับ
<laughs>
แต่เก็บตังค์ก่อนครับผม
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนรถไฟนะคะ ลมเย็นมาก บรรยากาศตอนนี่กี่โมงละ สี่โมง สี่ไม่ง่วง
อืม เสียงคนขาดอากาศ
<laughs> สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนที่ <laughs> ช็อตฟิล
ไปช่วยเขาหน่อยเร็วไปช่วยเขาหน่อย
มี
เรียกหมอมาหน่อยเร็ว
มีคนจะกระอักเลือด อยากให้ทุกคนที่อยากจะทำอะไรแล้วยังไม่ได้ทำก็ทำเลยค่ะ ทำแล้วเรามีความสุขไม่เดือดร้อนใคร ยกเว้นแฟนตัวเองก็ไม่เป็นไร เดือดร้อนได้
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
อืม ทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำเลย
เย็นนะ
เนาะ
จริงพี่
ขอตังค์หน่อยดิ ขอสักล้านหนึ่ง
เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่
อ่ะล้านหนึ่ง เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่
เมาอ่ะพี่ที่บ้าน
สามพันห้าเอาเลยไหม
เมาอ่ะที่ที่บ้าน
<laughs> จะให้ดูบรรยากาศ
แล้วไง
ดอกทานตะวัน
สดชื่น
สดชื่นมากครับ
สดชื่นมากครับ
เฮ้ย มุมนี้สวยอะไร
คุณนอนได้คุณนอนแล้วนะมีเสือ
เออ หาเสื่อไหม เสื่อผืนหมอนใบ
เออเนี่ยยิ้มน้อง น้องยิ้มเสือ
ไปละ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ คุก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  อันนี้คือชุมชนควาย <laughs> อย่าเพิ่งปัดเดี๋ยวมือ
คันตูด
<laughs> เป็นควาย ชอบ ชอบคุกขี้ วันนั้นก็ไปคุกโคลนที่เขาค้อ <laughs> วันนี้มาคุกหญ้าที่สวนรถไฟ
เนี่ยกูเดินชิวแล้วเนี่ย
เออ เดินนี่เถอะ เดินไปนู่นเลย เดินไปดิ ระวังเปียกนะ
ไป ไป กลับบ้านแล้วเดี๋ยวมาฆ่า
จับมือหน่อย
เดี๋ยวมาฆ่ามันในนั่นแล้ว
มอข้างงอนเหรอ
มาฆ่าเครียดละไปไหนกันหมดวะ
แล้วเดี๋ยวเราออกอีกรอบหนึ่งมันก็เหี้ย <laughs> ใครผลักวะ
ให้ผักไว้ซะ
<laughs>
ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปสวนทานตะวัน รีบมากันนะคะ เพื่อนๆก่อนน้องจะโรยรายไปก่อน ก็สวยเหมือนกันค่ะ มีมุมถ่ายรูปเยอะแต่หลบคนนิดนึง ก็สามารถถ่ายได้ แนะนำมาตอนเช้าเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ